สวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้อง พุ่นท้องฟ้าพี่น้อง ขี้ฟ้าไหลยาวยาวยาวเลยพี่น้อง พุ่น เขาเด้อจ้าเด้อเขาถือปุ๋ยงามงามพี่น้องพุ่นเขียวอุ้มทุ่มเลย เขียวชอุ่มพุ่มสวัยเลยจ้ะพี่น้อง เขางามแห้งพี่น้อง ถือปุ๋ย น้ำฝนถือน้ำฝนใหม่ ลงบ่ได้จ้ะพี่น้องลงกันหน้าบ่ได้ดอกจ้ะน้ำหลายแห้งให้พี่น้องได้เห็น ซ้ำนี่ละจ้ะนี่ เห็นเห็นท้องฟ้าด้วยจ้ะเด้อท้องฟ้ากับก้อนขี้ฟ้า มาบังอันนั้น แสงตะเวนเนาะจ้ะมันก็สิเห็น บ่ชัดเจนพอปานใดเนาะจ้ะเนาะ แต่ต้นเขางามงามพี่น้อง เขาเขียวอุ้มทุ่มเลยจ้ะนี่ เป็นธรรมชาติจ้ะบ้านนี้โอ้ยชาวไร่ชาวนาเฮาสิดีใจละจ้ะดีใจละสิได้กินข้าวกินน้ำละบ้านนี้ ตะกี้ใจหดใจหูพี่น้อง ใจหดหูสิบ่ได้กินข้าวกินน้ำบ้านนี้ ฝนตกมาถือหวานเอาปุ๋ยมาหว่านใส่งามพี่น้อง งามแห้งพี่น้อง หญ้าบ่มีได้จ้ะเป็นเนื้อเดียวเลยนี่ ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะเบิ่งไปนำกันอยู่นี่อะ ขอบคุณอีกครั้งเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆทุกคนที่มาให้กำลังแรงใจ บ่ลืมบ่ลืมดอกจ้ะถ้าไปเล่นบ้านกะ ไปบ่ทันครบกะอย่าทันฝ่าเว้าให้กันเด้อจ้ะเด้อแต่ก็สิคอยไปนั่นล่ะจ้ะ ไปเล่นนำกัน นำพี่นำน้องคือเก่าล่ะจ้ะ บ่หลงบ่ลืมพี่น้องดอกจ้า คิดฮอดไปให้กำลังใจคือเก่าเล่นเยี่ยมฮอดบ้านฮอดเรือนคือเก่านั่นล่ะไปช้ากะ บ่ต้องว่ากันทุกคนมีภารกิจเนาะจ้ะเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งเขางามจ้ะนี่ เขางาม งามแห้งพี่น้องย่างมาทางพี่ เสียงนกกะขัน จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันอยู่นี่ล่ะจ้ะ อากาศบริสุทธิ์เด้อจ้ะเด้อยามมื้อเช้ามา ชีวิตชนบทเฮามันท้องฟ้ามันอันเจ็ดสดชื่นแจ่มใสดีเด้อจ้ะมันบ่มีมลพิษจ้ะนี่ เป็นธรรมชาติอีหลีจ้ะพี่น้อง ขอบคุณอีกครั้งเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆทุกๆคน ขอให้มีกำลังใจต่อสู้กันไปอีกเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสำหรับคลิปนี้ค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ